สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word นะคะ และการปิดโปรแกรมนะคะ การเข้าสู่โปรแกรมจะมีกี่วิธี และการปิดโปรแกรมจะมีกี่วิธี เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเข้าสู่โปรแกรมกันก่อนนะคะ การเข้าสู่โปรแกรมจะมี สาม วิธีนะคะ วิธีแรกที่นักเรียนจะใช้บ่อยเลยนะคะ ก็คือ เอ่อ นักเรียนสังเกตที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์หรือว่าเป็น shortcut นะคะของโปรแกรมให้เรานะคะ จะเป็นตัว W นะคะ แล้วก็มีลูกศรนะคะ ตัวนี้เรียกว่า shortcut นะคะของโปรแกรม Word สองพันสิบหก นะคะ นักเรียนก็สามารถ double click เข้าไปนะคะ แล้วก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะคะ เนี่ยเป็นการรอนะคะ เสร็จเรียบร้อย วิธีที่หนึ่งนะคะ ครูขอปิดนะ ต่อไปไปวิธีที่สองค่ะ วิธีที่สองให้คลิกที่ปุ่ม Start นะคะ ปุ่ม Start ก็คือตัวนี้นะคะ คลิกที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็ไปดูที่คำว่า Word ค่ะ W ค่ะ อาจจะเลื่อนยาวหน่อย อยู่นี่นะคะ ไปที่ ปุ่ม Start นะคะ ปุ่ม Start แล้วก็เลือกคำว่า Word ค่ะ ลองดูเข้าได้หรือเปล่านะคะ ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็เลือก Word แล้วก็รอนะคะ ได้เหมือนกันค่ะ วิธีที่สองนะคะ ต่อไปวิธีที่สามค่ะ คลิกที่แว่นขยายค่ะ Search นั่นเองนะคะ อ่า แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Word นะคะ แต่อันนี้คุณครูเคยมีอยู่แล้วนะคะ เคยค้นหาแล้วมันก็จะมีอยู่ในนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามันยังไม่มีตรงปุ่มล่าสุดตรงนี้นะคะ นักเรียนก็พิมพ์เข้าไปค่ะ W O R D นะคะ ก็จะขึ้นมา แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ นี่ก็คือการเข้าสู่โปรแกรมค่ะ ต่อไปเป็นการปิดโปรแกรมนะคะ หรือว่าปิดงานที่เราเปิดไว้นะคะ วิธีแรกนะคะ ไปที่เมนูไฟล์นะคะ และเลือกคำว่าปิดค่ะ ทีนี้มันจะถามว่าคุณต้องการที่จะบันทึกเปลี่ยนแปลงไปยัง Document หนึ่ง หรือไม่นะคะ ที่ครูเปิดไว้นะคะ ถ้านักเรียนกดบันทึกนะคะ งานของเราก็จะบันทึกไว้นะคะ ถ้ากดไม่บันทึกก็คือมันก็จะปิดโปรแกรมไปเลยนะคะ หรือว่ายกเลิกก็คือยกเลิกส่วนตรงนี้นะคะ ลองใหม่นะ ไฟล์นะคะ แล้วก็ปิดนะคะ ถ้านักเรียนกดบันทึกนะคะ มันก็จะถามว่าคุณต้องการจะบันทึกงานไว้ตรงไหนได้ไหนนะคะ เราก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ก็ตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อแล้วก็ เลือกเลือกที่จัดเก็บเอกสารนะคะ ไว้ในไดรฟ์ C ไว้ในรูปภาพ ไว้ในดาวน์โหลด ไว้ในเดสก์ท็อปนะคะ แล้วจากนั้นก็กดปุ่มบันทึกได้เลยนะคะ อ่ะอันนี้วันนี้คุณครูไม่ไม่ได้บันทึกนะคะ เดี๋ยววิธีการบันทึกจะสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปลองอีกรอบหนึ่งนะคะ ไฟล์ แล้วก็ปิดนะคะ ถ้าคุณครูไม่บันทึก โปรแกรมก็จะปิดไปเลย งานของเราก็จะปิดไปเลย
ต่อไปวิธีที่สองนะคะ การปิดโปรแกรมนะคะ ให้นักเรียนไปคลิกที่แถบ ปุ่ม Control ตรงนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนเลือกกากบาทนะคะ ให้นักเรียนเลือกเครื่องหมายกากบาท นะคะ โปรแกรมของเราก็จะปิดไปเลยนะคะ แต่อันเนี้ยคุณเมื่อกี้ที่คุณครูเปิดนะคะ คือเป็นงานที่คุณครูยังไม่ได้แก้ไขอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่เราได้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวลองลองเปลี่ยนแปลงสักนิดนึงนะคะ แล้วลองดูว่าเวลาที่เราได้แก้ไขงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันถามว่าเราต้องการจะปิดโปรแกรมไหมนะคะ มันก็จะต้องถามให้เราบันทึกอีกหรือเปล่านะคะะสมมติครูครูใส่ไปนะคะ สมมติคุณครูเขียนว่าเรื่อง นะคะ สมมติเขียนคำว่าเรื่องไป นะคะ อันนี้คือเปิดงานเดิมขึ้นมานะคะ แล้วมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ถ้าครูกดกากบาทนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะแตกต่างกับรอบที่แล้วนะคะ เมื่อกี้ครูเปิดมาปุ๊บครูยังไม่ได้แก้ไขงานนะคะ พอจากกากบาทหรือกดปุ่ม close ปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะปิดโปรแกรมทันที โดยที่ไม่ไม่ได้เด้งหน้าต่างนี้มานะคะ แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้มีการแก้ไขงานขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะปิดโปรแกรมนะคะ มันก็จะถามนะคะ จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาบอกว่าคุณต้องการบันทึกเปลี่ยนแปลงไปยังรายงานการวิจัยหรือไม่นะคะ ก็คือมันจะถามว่าจากที่คุณเปิดงานเมื่อกี้ที่แก้งานเมื่อกี้นะคะ คุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ถ้านักเรียนกดปุ่มบันทึกนะคะ มันก็จะกดปุ่มบันทึกแล้วก็หายไปเลยนะคะ ถ้าไม่กดปุ่มบันทึกนะคะคำว่าไม่บันทึกนะคะ มันก็จะไม่บันทึกงาน ไม่มีคำว่าเรื่องเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะปิดโปรแกรมไปเลยนะคะ ถ้ากดคำว่ายกเลิกก็คือยกเลิกการการที่จะปิดเมื่อกี้นะคะ อ่ารอบนี้สมมุติว่าคุณครูกดไม่บันทึกนะคะ ก็จะปิดโปรแกรมหายไปเลยนะคะอ่าเดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาอีกรอบ แล้วนักเรียนลองดูนะคะคำว่าเรื่องด้านหน้าที่คุณครูเพิ่มไปเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ครูกดไม่บันทึกนะคะ พอไม่บันทึกเนี่ยคำว่าเรื่องก็จะไม่มีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองสังเกตดูนะคะ ไปสองวิธีแล้วนะคะ วิธีแรกก็คือไปที่เมนูไฟล์แล้วเลือกคำสั่งปิดนะคะ วิธีที่สองคลิกที่คำว่า close นะคะ เครื่องหมายกากบาทเห็นไหมคะ จะไม่มีคำว่าเรื่องด้านหน้านะคะ เมื่อกี้ตรงนี้นะคะครูเขียนคำว่าเรื่องไปนะคะ แต่เมื่อคุณครูไม่ได้กดว่าบันทึกนะคะ พอไม่ได้กดบันทึกเนี่ย สิ่งที่ครูแก้ไขไปเมื่อกี้ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ มันก็จะจำค่าเดิมอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ครูกดบันทึกนะคะ จะมีคำว่าเรื่องอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะสมมุติอีกอันนึง ถ้าสมมติคุณครูต้องการจะยกเลิกนะคะ ต้องการจะยกเลิก อ่ะเดี๋ยวลองเปิดใหม่อีกสักรอบนึงนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้แก้นะอ่ะสมมุตินะคะ คุณครูแก้งานอีกหนึ่งรอบเรื่องนะคะ ไปที่กากบาทค่ะ ถ้าคุณครูบอกว่า ยกเลิกนะคะ อ่ะก็คือยังอยู่ในหน้าจอเดิม เราสามารถทำงานต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่นักเรียนจะปิดโปรแกรมทุกครั้งนะคะ อย่าลืมบันทึกงานด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะคุณครูจะสอนวิธีการบันทึกงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านี่คือการปิดโปรแกรมนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ อ่า ถ้าสมมุติว่า เมื่อกี้วิธีที่หนึ่งคือกดเมนูไฟล์แล้วเลือกคำว่าปิดนะคะ แล้วมันจะถามว่าคุณต้องการบันทึกหรือเปล่านะคะ วิธีที่สองก็คือกากบาทที่ปุ่ม close ตรงนี้นะคะ ที่ปุ่ม close ตรงนี้นะคะ นั่นคือวิธีที่สอง ต่อไปวิธีที่สามค่ะ เราจะใช้คีย์ลัดนะคะ คีย์ลัดก็คือปุ่มบนแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ ปุ่มบนแป้นพิมพ์นะคะ วันนี้ปุ่มในการปิดก็คือ ใช้ได้สองแบบค่ะ alternate เอฟ สี่ ค่ะ ใช้กับ alternate เอฟ สี่ นะคะ ตัวแรกก็คือ A นะคะ L แล้วก็ T แล้วก็บวกด้วย เอฟ สี่ ค่ะ เดี๋ยวทดสอบก่อนได้หรือเปล่านะคะ alternate เอฟ สี่ นะอ่ะครูกดแล้วนะคะ หายค่ะ แสดงว่าเป็นการปิดโปรแกรมได้นะคะ อ่ะขอเปิดอีกหนึ่งรอบนะคะ ได้สามวิธีแล้วนะ alternate เอฟ สี่ นะคะ จะใช้ปุ่มหรือว่าคีย์ลัดนั่นเองนะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าก่อนจะปิดโปรแกรมทุกครั้งนะคะ นักเรียนควรที่จะบันทึกงานให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะถ้านักเรียนกดว่าไม่บันทึกเนี่ย มันก็จะไม่จำค่าที่เราได้แก้ไขงานไว้นะคะ ต่อไปคุณครูกดอีกตัวหนึ่งนะคะ ใช้คีย์ลัดเหมือนกันค่ะ ใช้คีย์ลัดเหมือนกัน นั่นก็คือนะคะ Control ค่ะ C T R L นะคะ แล้วก็ตามด้วย W ค่ะ Control W นะคะะเดี๋ยวลองดูกัน สองตัวนี้กดพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่า อ่ะ โอเค Control W ค่ะ มันปิดไปเลยนะคะ ปิดงานของเราชิ้นนั้นไปเลยนะคะ เพราะว่าครูยังไม่ได้แก้ไขงานอะไรนะคะ แล้วก็ปิดโปรแกรมนะคะ กากบาทจบเลยนะคะ นี่ก็คือการปิดโปรแกรมค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ